ฮัลโหลบองชู วันนี้เรามาทำไข่ไข่กวนหรือ Scrambled egg นะครับ ส่วนผสมก็จะมีนะครับ ประกอบไปด้วย ไข่ไก่สองฟอง พริกไทยป่น นม เนย แล้วก็เกลือนะครับ ทำกันเลยดีกว่านะครับ เอาไข่ไก่สองฟองนะครับ โอ้ย เดี๋ยว ก็จากนั้นก็ตีเลยนะครับ ตีให้แตกนะฮะ ตีให้มันเนื้อเนื้อเข้ากันนะครับ เนื้อไข่แดงให้เข้ากันด้วย จากนั้นก็ใส่ จากนั้นก็ใส่เกลือ <coughs> จากจากนั้นก็ <coughs> จากนั้นก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ เกลือเล็กน้อยสักนิดนึง แล้วก็พริกไทยนะครับ แล้วก็พริกไทยป่นสักนิดนึง โอ้ อะไรวะ ขี้ลืม นะครับ จากนั้นก็ใส่พริกไทยป่นเล็กน้อยนะครับ ก็ตี อ๋อ <coughs> แล้วก็จากแล้วก็เอ้ย แล้วก็ใส่น้ำเจ็ดใส่นมเล็กน้อยนะครับ ขอช้อนสักนิดนะ ขอช้อนนะ จากนั้นก็ จากนั้นก็เปิดไฟนะครับ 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 อ่า โอ้ย จากนั้นก็ใส่โอ้ย เย็ดเค จากนั้นก็ใส่ โอ้ย เนย ใส่เนยเล็กน้อยนี่จากนั้นก็ใส่เนยลงไปนะครับ รอสักเนยให้มันละลายก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เราไม่ต้องให้มันเสียเวลามาก <coughs> นี่พอนะ <coughs> นี่พอแล้ว <coughs> ก็พอแล้ว <coughs> ก็พอก็พอพอเริ่มพอเริ่มเนยละลายเสร็จแล้วนะก็ จากนั้นก็ใส่ โอ้ย จากนั้นก็ใส่ จากนั้นก็ใส่ไข่ที่ที่เราเตรียมไว้นะครับ โอ้ย จากนั้นก็ใส่ไข่ที่เตรียมเรา จากนั้นก็ใส่ไข่ที่เตรียมเราที่เตรียมไว้นะครับ นี่ครับ นี่ไง คนไปเรื่อยๆนะครับ คนด้วยนะครับ คนแบบนี้ก็อย่าให้กระทะเกาะเพื่อจะได้แบบไม่ต้องเกาะ กวนไปเรื่อยๆนะครับผู้ชมครับ กวนไปเรื่อยๆนะครับ ใช้กระทะมา นี่ นี่เราไม่ต้องใส่น้ำมัน เพราะว่าถ้าใส่น้ำมันเนี่ยมันจะทำเป็นจะกลายเป็นไข่เจียวหรือไข่ดาวก็ได้นะครับ ดูสิ ถือไม่ถนัดเลย นะครับ จากนั้นก็ <coughs> จากนั้นก็ปิดไฟเลยนะครับ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเราก็ใส่จานเลยดีกว่านะครับ โอ้ย เจ็ดเค <coughs> กลับเสร็จแล้วครับ <coughs> กลับเสร็จแล้วครับ <coughs> กลับเสร็จเลยกลับเสร็จแล้วครับ กับไข่กวนหรือ Scrambled egg ครับ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟที่โต๊ะเลยกันดีกว่านะครับ ขอบคุณนะ เอาละครับ <coughs> โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนครับบาย โอเคเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ bye see you again.